อ่าครับ ทะเลระยองนะ แวะมาเที่ยวก็ เห็นหมายสวยดีอันนี้เป็นส่วนของ พี เอ็ม วาย ก็ เดี๋ยวเผื่อได้ test เจ้า Nano Rubber ครับ อ่า Nano Rubber นะ นี่แล้วก็ micro jig ของ Major Craft กับคัน อาร์ติโด ห้า จี โอ้โห นี่ดู ดู มา cast Nano Rubber เอาเจ้าอาจิโดแล้วก็ จะมาลองเจ้า Nano Rubber นี่ Nano Rubber Major Craft เดี๋ยวมาลองตีเล่นนะ ลมแรงมากแล้วก็น้ำยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะลองเล่นดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นรอกจาก Major Craft ครับ ตัวสายก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะ เอ็กซ์ แปด ดังกันของ Major Craft ตัวนี้ลื่นมาก คันนี้เบาหวิวเลยนะ อาจิโดตัวนี้จะแปดฟุตนะ แปดฟุตสามอ่า แต่เบาหวิวเลย เดี๋ยวลอง Nano Rubber ตัว ห้ากรัม กับหมาย พี เอ็ม วาย ตัวเซนส์คันดีมากนะ เนี่ยพอยกแล้วเหยื่อจอดถึงพื้นคือ จะรู้สึกได้เลย เนี่ยเหยื่อกำลังแหวกน้ำลงไปที่พื้นอ่ะจะรู้สึกได้เลย เซนส์คันคือดีมากนะ อาจิโดะตัว ห้าจี เนี่ย เป็นตัวท็อปสุดละ มันมีปลาใหญ่บ้างไหม
ไม่รู้นะพี่แต่ก่อนก่อนแรกอยู่รอบไป
อ๋อ ข้างนอกไม่ไหว โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้ว Nano Rubber โดนแล้วครับ Nano Rubber อ้าวโดนแล้ว Nano Rubber เรียบร้อย ลูกไปซีไหม ใช่ไหมเออโดนแล้ว Nano Rubber แจ๋ว นั่นพี่ก็โดนเห็ดโคนละ เดี๋ยวเราลองตก กันต่อ Nano Rubber แล้วก็ คันอาจิโด ห้าจี อันนี้เป็นตัวแปดฟุตนะเล่นชอดีมาก เนี่ยพื้นที่สูงๆแบบนี้กำลังเล่นดี อันนี้ใช้เป็น Nano Rubber ครับตัวเจ็ดกรัม เดี๋ยวลองตีดูอีกทีหนึ่ง โอ้ โอ้ย สุดยอด ครับ Nano Rubber นะครับ อ่าวิธีเล่นของผมนะก็คือ อันเนี้ยเป็นชายฝั่ง เป็นโขดหิน พี เอ็ม วาย จริงๆวันนี้คลื่นแรงมากตกยากมาก ของผมก็คือตีไปครับ ตีไป แล้วก็ปล่อยให้มันจมก่อน ปล่อยให้มันจมเลย เซนส์ของคันมันจะดีมากนะถ้าหาคันที่ดีๆหน่อยอย่างคันอาจิโดะครับ เนี่ยตัว ห้าจี ตัวท็อปสุดอ่าเนี่ยพอมันตกถึงพื้นมันจะตึกเสร็จปุ๊บ ก็กรอ แล้วก็ปล่อย เซนส์คันมันก็จะสะเทือนมาว่าเหยื่อกำลังจม พอมันตึกถึงพื้นก็กรอ ผมเล่นแค่นี้เองนะสำหรับ Nano Rubber เพราะว่าตัวผู้ของมันมันจะทำให้ผิวอยู่แล้ว เนี่ยตัวผู้มันเองเนี่ยเวลากรอมาเฉยๆจะผิวมาก อ่าแล้วหัวมันออกแบบมาดีนะเวลามันมันป้านน้ำเนี่ย